ผมอยากโตเร็ว ๆ จะได้ช่วยแบ่งเบาภาระของพ่อและแม่บ้าง
แฟนคุณเส้นเลือดในสมองแตก อืมค่าใช้จ่ายในการผ่าตัดสมองค่อนข้างสูงครับ
ชีวิตคุณคือเรื่องสำคัญกับบางคน อย่าให้สุขภาพเป็นเรื่องสุดท้ายที่คุณจะใช้เงินซื้อ
พ่อผมนะครับ พ่อแท้ๆเสียไปแล้วจากมะเร็งเม็ดเลือดขาว ที่บางคนถ้าเป็นเพื่อนในเฟซนะครับ จะเห็นพ่อผมอีกคนหนึ่งคนนั้นคือพ่อเลี้ยงนะครับ แกดีกับผมมาก ผมก็รักไม่ต่างพ่อแท้ๆเลย พ่อผมเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวเสียชีวิตคนที่สอนให้ผมไปเก็บขวดนั่นแหละครับ เขาแต่ก่อนตอนแกเมาอะครับ ตอนเด็กๆ ถ้าแกเมาทีไรแกจะเรียกลูกสามคนเข้ามาเจอทุกครั้งเลย เมาทีไรเป็นอย่างนี้ทุกที เรียกลูกสามคนเข้ามาหา แล้วแกก็จะโชว์โฉนดที่ดินหนาเป็นบึ้งเงี้ยครับ หนาเป็นบึ้งงี้เลยนะ แล้วเมาทีไรก็ เนี่ย กูทำงานเหนื่อยแทบตาย หามาเนี่ยไม่ได้หาเพื่อตัวเอง กูหาให้มึงสามคน วันหนึ่งกูจะแบ่งให้มึงสามคนเท่าๆกัน แต่กูแบ่งให้เรียบร้อยละ คนละผืน เป็นบ้านพร้อมที่ดิน แบ่งให้แล้ว หลังเนี้ยเป็นของมึง เดี๋ยว หลังเนี้ยเป็นของมึงไอ้อุ๋ย หลังนี้เป็นของมึงไอ้ลูน สามคนแบ่งให้เรียบร้อยแล้ว ส่วนที่เหลือ กูขอพิจารณาก่อน ใครทำตัวดี กูก็จะให้อันไหน แล้วแต่กู แต่จะให้เท่าๆกัน ก็เป็นอย่างเงี้ย เมาทีไรเรียกมาคุยตลอด กลัวลูกไม่รักครับ กลัวลูกไม่รัก เรียกมาคุย เรียกมาคุยตลอด วันหนึ่งครับ พ่อผมเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว พอเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวครับ ค่าใช้จ่ายมาเลยครับ ก็ใช้เงินเก็บของบ้านนะครับ เงินเก็บเงินหมุนจากกิจการโน่นนี่นั่น เสร็จปุ๊บ เงินหมด ก็ต้องขายที่ดิน บางผืนพ่อโอเค พ่อไม่ค่อย ไม่ค่อยประทับใจกับผืนนี้เท่าไหร่ อยากขายก็ขาย แต่ขายรีบได้ราคาไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหมครับ โดนกดครับ โดนกดราคา ขายผืนนี้ ผืนที่หนึ่ง ผืนที่สอง ค่อยขาย ค่อยๆขายมาทีละผืน สองผืน แผ่น สองแผ่น บางแผ่นพ่อรักมาก พ่อบอกว่าอย่าขายเลยลูก อย่าขายเลย ปล่อยให้พ่อตายเถอะ เป็นเราเราทำได้ไหมครับ
ไม่ได้
เป็นลูกเป็นเมียทำไม่ได้ถูกต้องไหมครับ ก็ต้องขายเพื่อมารักษาพ่อ มายื้อพ่อ บางครั้งแกจิตตก แกทรมานจากการคีโมนะครับ ก็ไม่ไหว แกบอกว่าปล่อยให้พ่อตายเถอะ ไม่ไหวแล้วทรมาน เราทำได้ไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้ ต้องรักษาต่อ ต้องยื้อต่อ ถูกต้องไหมครับ ขายไปทีละผืน สองผืน แผ่น สองแผ่น จนเชื่อไหมครับ วันหนึ่งหมด หมดครับ เหลือสามผืนสุดท้าย ที่แกชี้ไว้เรียบร้อยว่าเป็นของใครครับ สามผืนสุดท้ายขายได้ไหมครับ
ไม่ได้
ขายไม่ได้ ทำไงทีเนี้ย จะปล่อยให้พ่อตายเหรอ ก็ไม่ได้อีก ทำไงอ่ะ ก็ต้องเอาไปตึง หนี้นอกระบบนะครับ เอาไปตึง ทั้งสามแผ่นเลยครับ เอาไปตึงเพื่อมายื้อพ่อ แต่พอยื้อจนตังหมด ในที่สุดพ่อก็ต้องจากเราไป กลายเป็นอะไรรู้ไหมครับ
นี่
ลูกก็กลายเป็นหนี้ ลูกกลายเป็นหนี้นะครับ ทั้งที่แทนที่พ่ออุตส่าห์สะสมหามาไว้หนาเป็นเงี้ย เพื่อจะให้ลูก แต่กลายเป็นว่าต้องเอาเงินมารักษาตัวพ่อทั้งหมดเลย แล้วแถมลูกก็กลายเป็นหนี้เพื่อต้องรักษามรดกพ่ออีกต่างหาก ผมเที่ยวไปเล่าเรื่องนี้ให้ลูกค้าฟังว่าอย่าเป็นแบบผมนะครับ มีไว้บ้างก็ดีประกัน อย่างน้อยๆเราจะได้เงินจากตัวนี้มาก่อน จะได้ไม่ต้องไปสะเทือนถึงมรดกที่จะเก็บไว้ให้ลูกนะครับ ก็บางครั้งก็เล่าเรื่องที่อาจจะไม่ใช่เรื่องจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เล่าให้ลูกค้าฟังว่าเนี่ยผมมีเพื่อนคนหนึ่งนะครับ แต่จริงๆผมไม่รู้จักเขานะ ผมมีเพื่อนคนหนึ่งเป็น เอฟ เอ อยู่ที่กรุงเทพ คนเป็นมะเร็งนะครับ คนเป็นมะเร็งนะครับเฮีย ปกติถ้าหมอบอกว่าเฮียเป็นมะเร็งครับ จะตกใจไหมครับ ตกใจใช่ไหมครับ จิตตกไหมครับ อะไรเอ่ย
ไฟแรง
ไม่ใช่ตัวนี้เนาะ ครับ ครับ จิต จิตตกไหมครับ เป็นมะเร็งก็จิตตก เสียเซลล์นะครับ บาง เขาบอกว่ามะเร็งไม่ได้ฆ่า ไม่ได้ฆ่าใครนะครับ แต่ที่เขาตายเนี่ย เขาไม่ได้ตายเพราะมะเร็งนะครับ เขาตายเพราะหมดกำลังใจ ถูกต้องไหมครับ แล้วเพื่อนผมคนเนี้ย ตอนตรวจเจอมะเร็งนะครับ คุณหมอบอกว่าเป็นมะเร็งโพรงจมูกเนี่ย เขาก็ตกใจอยู่ครับ แต่เขาตกใจแค่สามนาที เขาเดินออกมาจากห้อง เขาตกใจแค่สามนาที แล้วเขาเดินกลับไปหาหมอ แล้วเขาก็บอกกับคุณหมอนะครับว่า คุณหมอครับ เออ คุณหมอคะ คุณหมอคะ หายาที่ดีที่สุด เจ็บน้อยที่สุดมาให้หนูได้เลย เพราะตอนนี้ถ้าหนูเป็นมะเร็งจริงๆ หนูมีเงินในกระเป๋าแล้วสามล้าน อี ซี ไอ อาร์ นะครับ ครับ ยัง ยัง ยังไม่จบ ยังไม่จบ ถ้าไปรักษาตัวในโรงพยาบาลจากโรคมะเร็งให้อีกคืนละ สามหมื่น เนี่ย ดูกระเป๋าขวาอีกนะครับ แล้วอีกกระเป๋าหนึ่งเป็นกระเป๋าค่ารักษาเหมาจ่าย ปีละล้าน อีกกระเป๋าหนึ่ง หนูมีเรียบร้อยแล้ว ยังไงก็พอคุณหมอหายาที่ดีที่สุด เจ็บน้อยที่สุดมารักษาหนูได้เลย ด้วยกำลังใจที่เต็มเปี่ยมครับ เพื่อนผมไปรักษามะเร็ง ไม่ถึงปี หายใช้เงินไม่ถึงล้าน ค่ารักษาจากกระเป๋าเนี้ยใช้ยังไม่หมดเลยครับ แต่เงินทั้งสองกระเป๋า เอ เอ ให้มาเรียบร้อย ไม่เอาคืนด้วยนะ รวมกันเกือบสี่ล้าน
อืม
เพื่อนผมทำไงรู้ไหมครับ มันไปเที่ยวรอบโลกแม่งเลย
อืม
อ่า เห็นคนไม่อยากเป็นมะเร็งใช่ไหมครับเฮีย คนไม่อยากเป็นมะเร็งแน่นอน แต่ถ้าเป็นแล้วเป็นแบบเพื่อนผมดีกว่าไหมครับ
อืม
เนี่ย ก็ไปเล่าให้ลูกค้าฟังอย่างนี้นะครับ ก็ทุก คือผม ผมจะไม่เล่าครั้งเดียวนะ ทั้งสองเรื่อง ผมจะค่อยๆทยอยทยอยเล่า ผมจะเปรียบเทียบเหมือนต้นสัก เราไปปลูกต้นสักไว้ แล้วก็ไปเวียนพรวนดินใช่ไหมครับ รดน้ำพรวนดินดูแลนะครับ ก็เอาเรื่องนู้นเรื่องนี้ไปเล่าให้เขาฟัง คุยเรื่องประกันบ้าง ไม่คุยบ้างนะครับ เรื่อง อ่า พูดอ้อมๆบ้างอะไรเงี้ยครับ ก็ดูแลมาจนวันหนึ่งผมก็มาปิดในลักษณะว่าลูกค้าผมส่วนใหญ่เขาจะได้ฟังสองเรื่องนี้ไว้อยู่แล้วใช่ไหมครับ ผมก็ไปขอเขา
ยาวเกินไปไหมอะ
ที่ถึง ถึงได้มา เก้าสิบเจ็ด รายครับ
อืม
ที่ได้เหมาแบบเหมาครัวมาตลอดครับ เก้าสิบเจ็ด รายเบี้ยล้านภายในเดือนเดียวครับ
อืม
นะครับ แล้วก็อีกบทหนึ่งนะครับ เป็นบทขายมรดกนะครับ บทขายมรดกที่ผมชอบมากนะครับ ผมใช้ตั้งแต่ตอนเข้าในอาชีพใหม่ๆ เป็นบทของแม่ผมเอง แม่ผมเคยขายประกันนะนะครับ แต่แกโดนยังไงไม่รู้แกเลยไม่ ไม่ทำต่อนะครับ อ่ะ มีนิทานนะครับ เรื่องเรื่องหนึ่งชื่อว่านะ นิทานนางหมาขาว มีใครเคยได้ยินบ้างครับ อ่าดีละ ไม่เคยได้ยินนะครับ <laughs> อ่านางหมาขาวเป็นคนที่อัปลักษณ์มาก นางหมาขาวเป็นคนที่อัปลักษณ์มาก หน้าตาไม่ดี คนทั้งหมู่บ้านคิดว่าเป็นเสนียดจันไร เลยขับไล่ออกไปอยู่ท้ายหมู่บ้านอยู่ปลายนา ไม่ยอมให้เข้าในหมู่บ้าน ไม่ยอมสังคมด้วยนะครับ แต่นางหมาขาวมีลูกสามคนครับ นางหมาขาวมีลูกสามคนเป็น เป็นผู้หญิงที่สวยมากนะครับ เป็นสาวล้วนนะครับ และสวยมาก มาวันหนึ่งครับ ลูกสาวทั้งสามคนก็กลายเป็นสาวสะพรั่งสวยนะครับ แล้วก็มีเจ้าเมืองผ่านผ่านมานะครับ ผ่านมาปุ๊บ เห็นลูกของนางหมาขาว ก็เลยมาขอนางหมาขาว ว่าจะเอาลูกไปเป็นเมียนะ แต่พอเห็นหน้านางหมาขาวปุ๊บ ก็ไม่อยากเอานางหมาขาวไปด้วย ก็เลยตั้งกฎตั้งกติกาว่า เนี่ยจะเอาลูกไปเลี้ยงดูอย่างดีเลยนะครับ จะเอาเรียกลูกไปเลี้ยงดูอย่างดีเลย แต่ขออนุญาตนะ ไม่เอานางหมาขาวไปด้วยได้ไหม นางหมาขาวก็ได้ ไม่เป็นไรลูก พูดกับลูกคนโตนะครับ ไม่เป็นไรลูก ลูกไปเถอะ แม่ยังมีลูกสองคนดูแล คนกลางกับคนเล็กดูแลอยู่ ลูกได้ดีแม่ก็ดีใจ ลูกไปเถอะ อ่ะ ลูกคนโตก็ไป เป็นเมียเจ้าเมืองใหญ่ ต่างเมืองนะครับ ก็ไม่ได้ติดต่อเลยนะครับ แล้วต่อมาสักพัก ก็มีมหาเศรษฐีผ่านมา มาเจอลูกคนกลาง มาเจอลูกคนกลางทีนี้ ก็เห็นอีก โอ้ สวยมากเลยอะ มาขอนางหมาขาว เห็นนางหมาขาวอัปลักษณ์ก็เหมือนอีก เหมือนกันอีก คือไม่เอาแม่ไปด้วยนะ ถ้าจะ ถ้าจะไปก็คือไปแต่เธอ แม่เธอฉันไม่เอาไปด้วย ก็ไปขอนางหมาขาว นางหมาขาวก็เหมือนเดิมครับ ด้วยจิตใจที่ดี ธรรมดาเนาะ แม่ก็อยากให้ลูกได้ดีนะครับ ก็อ่ะ ลูกไปเถอะ ไม่เป็นไร แม่มีลูกคนเล็กดูแลอยู่ ยังไงลูกไปเถอะ ลูกมีความสุข แม่ก็มีความสุขด้วย อ่ะ ลูกคนที่สองก็ไปนะครับ ไปอยู่กับมหาเศรษฐี ผ่านไปสักพักครับ ก็มีทั้งเจ้าเมือง ทั้งมหาเศรษฐี มาขอลูกคนสุด คนสุดท้องของนางมาขาว ซึ่งเป็นสาว เป็นลูกสาวที่สวยที่สุดในสามคนนะครับ แต่ลูกคนสุดท้องไม่ไป ไม่ไป เพราะทุกคนมาขอปุ๊บ ก็กติกาเดียวกันครับ คือไม่เอานางมาขาวไปด้วย แล้วนางมาขาวก็บอกนะครับ บอกลูกตลอดเลย โอ้ยลูกเอ้ย แม่เลี้ยงลูกตั้งแต่เล็กมาจนโตเนี่ย เลี้ยงคนเดียวยังเลี้ยงได้เลย แล้วทำไมแม่อยู่คนเดียวแม่จะอยู่ไม่ได้ แล้วทำไมแม่อยู่คนเดียวแม่จะอยู่ไม่ได้ ไปเถอะ แม่ดูแลตัวเองได้ ไปเถอะ แม่อยากให้ลูกมีความสุข แม่อยากให้ลูกสบาย แต่ลูกคนสุดท้องครับ ไปไหม
ใช่
ไม่ไป เพราะเป็นห่วงแม่ ไม่มีใครดูแลแล้วนะครับ ถ้า ถ้าหนูไม่อยู่ ไม่มีใครดูแลแม่แล้ว ทำไมอ่ะ ก็ไม่ไป จนวันหนึ่งครับ เวลาผ่านไป นางมาขาวก็เสียชีวิตนะครับ แล้วปกติเนาะ ก็คนเสียชีวิตก็ฌาปนกิจนะครับ ก็เผานะครับ ผ่านไปสามวัน ลูกคนสุดท้องนะครับ ก็ไปเก็บกระดูกแม่ แต่ในกองขี้เถ้าไม่มีกระดูกแม่เลย โกยมาเท่าไหร่ โกยมาเท่าไหร่ ก็มีแต่เพชรแต่ทอง มีแต่เพชร มีแต่ทอง โกยเท่าไหร่ก็โกยไม่หมด โกยเท่าไหร่ก็โกยไม่หมด ยิ่งโกยยิ่งเจอ ยิ่งโกยยิ่งเจอ ด้วยจิตใจที่ดีงามครับ ลูกคนที่สาม ก็ไปบอกพี่คนโต ก็ไปบอกพี่คนรอง ว่าเนี่ย พี่ มา มา มาโกยเอาเร็ว ในกองที่เถ้าแม่มีแต่เพชร มีแต่ทองทั้งนั้นเลย คือเทวดาเห็น เห็น เห็นความดีของลูกคนเล็กครับ เลยเสกกระดูกให้กลายเป็นเพชรเป็นทอง คือโกยยังไงก็โกยไม่หมด โกยยังไงก็โกยไม่หมด แล้วพอลูกคนที่หนึ่งกับคนที่สองมาโกยเอา เทวดาเห็นแล้วว่า ลูกสองคนนี้ไม่ดูแล ไม่ดูแลพ่อแม่ ก็กลายเป็นว่าไม่ให้ เทวดาองค์นั้นไม่ให้ครับ โกยเท่าไหร่ก็เจอแต่ขี้เถ้ากับกระดูก ลูกคนโตลูกคนรองโกยยังไงก็เจอแต่ขี้เถ้ากับกระดูก เพราะเทวดาไม่เห็นค่าไม่เห็นความกตัญญูในลูกคนโตกับลูกคนรองถูกต้องไหมครับให้เฉพาะลูกคนเล็ก แล้วขออนุญาตถามครับ คุณพี่เทวดาองค์นี้จะมอบให้ลูกคนไหนดีครับ นะครับก็ใช้สิทธิ์การขายมรดกนะครับก็ตรงนี้นะครับ อ่ะ ต่อมาสุดท้ายแล้วนะครับ เกมจำได้เปล่าเกม ใครจำได้เราสัญญากันไว้ว่าจะเล่นเกมด้วยกันใช่ป่ะยกมือหน่อย ยกมือหน่อยโอ้เหมือนเหมือนอะไรยังไงไม่รู้เหมือนไม่ค่อยเต็มใจ <laughs> จะไม่จบนะครับถ้าถ้าสมมติไม่เล่นเกมกับผมจะไม่จบนะ จะเที่ยงแล้วนะ <laughs> นะครับอ่ะมาเล่นเกมกันนะครับเล่นเกมไหมเล่นไหมใครใครเล่นยกมือหน่อยเร็ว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 
ใครอยากเป็นเศรษฐี
อาจารย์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  ฮะใครอยากเป็นเศรษฐีโอเคโอ้ผมเขียนเองดีกว่าอ่ะ เกมเกมเนี้ยทุกคนนะครับแค่ร้องเพลงตามผม ผมจะร้องนำแล้วให้ทุกคนร้องว่า ฉันละสิฉันละสิ
อ่า
นะครับเราสัญญากันแล้วนะว่าจะเล่นถูกต้องไหม เล่นให้จบนะ
ค่ะ
เล่นให้จบนะ โอเคไหมสัญญาไหม
สัญญา
อ่ะยกมือยกมือยกมือใครสัญญายกมือเล่นให้จบนะ
โอเค
อ่ะใครอยากเป็นเศรษฐี ใครอยากขี่รถทัวร์ ใครอยากเป็นเจ้าสัว ใครอยากตัวเลี่ยมทอง ใครอยากเป็นหมา มีเสียงแตก <laughs> มีเสียงแตกใครใครไม่ร้องบ้างยกมือเมื่อกี้ใครไม่ร้องบ้างเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องอายยกมือหน่อยใครไม่ร้องบ้าง เพราะอะไรเอ่ย ไม่อยากเป็นหมา ผมผมเชื่อว่าไม่ใช่ไม่อยากเป็นหมาแค่ร้อง